โอเคผมคนดีคนเดิม แป๊บเดี๋ยวโอเคผม คนดีคนเดิมนะฮะผมเล่นBedWarsฮะแล้วผมก็เริ่มเกมไปแล้วฮะอันนี้เป็นเพียงต้นเกมนะฮะ ต้นเกมนะต้นเกมนะถ้าท้ายเกมเนี่ยคือมันเล่นไปนานนะเนี่ย ยังต้นเกมอยู่แต่30 v 30นะบอกไว้ก่อน30 v 30นะฮะ อันนี้วะ เฮ้ยเลือกยากว่ะ อันนี้ก่อนแล้วกันธนู โคตรร้อนเลย ใครมาน่ามันยิงธนูมันยิงทีเลยยิงทีตายหมู่เลยนะ กูมาลาลากูมาลาลากูมาลาแต่เอลใส่ เพื่อนมีตั้งเยอะตั้งแยะนะ แล้วดูอุ้ย tier 2เฉย ช่างมันเราจะเอา diamond ให้ได้เอ้ยอัญมณีอัญมณีเย้ อัญมณีนะฮะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงความฝันแล้วเฮ้อกด W ไปติด ถ้าแบบนี้ไม่ได้ อ้อมมาเลยแล้วกัน ต้องเก็บอัญมณีให้ได้เยอะๆนะฮะ <coughs> ของผมนะ แอบดีกว่าเราต้องแอบฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วไง <laughs> รอดเฉยเลยเอา ฮะรอดอยู่ดีรอดเฉยวะ กูมาลาลากูมาลาลากูมาลาแต่เอลใจ อยู่ดีก็รอดอ่ะชายชาตรีเขาทำกัน ว่าสิ เอ็งมีพลังปะล่ะไอ้ผู้หญิงกลสตี ไล่แบบน่ารำคาญ อยู่นิ่งไม่ได้ เรียกว่าถ้าอยู่นิ่งคือโดนยิงอ่ะ น่ะมีช่องนึงอ่ะน่ะเพื่อนเองอยู่ใช่ไหมเหรอ ใช่ไหม จะตายแล้วน่ะ น่าจะไม่รอดแล้ว จัดการเลยเพื่อนมันจะตายแล้วเด้อ โอ้หมดพอดีเลยวะ ไปกลับฐานดีกว่า กลับฐานดีกว่านะฮะท่านผู้ชม โคตรดีเลย ได้เนี่ยโคตรเยอะ ไปทำไมนั้นเรื่องอะไรวะ เดี๋ยวมันคนละอันดิ นั่นไหนเบส เพื่อนมึงบ้าวะมึงไม่ปกป้องฐานของพวกมึงเนี่ย คือเพื่อนที่อยู่ข้างในก็จะแบบว่า ฐานพังปะเนี่ยเอาพังอุ้ย ยังรอดได้ไงวะเนี่ยไม่งคือมึงอึดมากเลยนะถ้ามึงจะรอดได้อะ คือมึงต้องอึดขนาดไหนวะ นี่ อ๋อติดอีก <laughs> ติดตรงนี้อีกสุดยอดเลย ก็ด้วยอิฐปูนดิอิฐปูนอิฐปูนอะ อิฐปูน อิฐทำด้วยอิฐปูนตรงนี้ นะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะพิศวงแปลกๆนะ มีอะไรไม่รู้เข้าบ้านมา น่ะอะไรก็ไม่รู้นะอะไรนะอะไรนะ แล้วไม่มีธนูเลยเหรอสักคนอะในเนี้ยไม่มีธนูอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้นี่จัดการเรียบร้อยแต่ดีนะดีนะไม่ลามปามนะดีนะ ต้องขอโทษนะฮะสำหรับผมจะ ดีนะไอ้เนี่ยมันไม่ลามปามเพราะว่าถ้าเราลามปามแล้วก็เราจะไม่รอดนะตอนนี้ เนี่ยที่ผมจัดการไปก่อนนะ ถึงแม้จะไม่มีธนูก็เราแข่ง ไม่มีธนูไม่เป็นไรเราเต็งอยู่แล้ว It's so free นี่ เดี๋ยวข้ามเดี๋ยวผมต้องบินไปเนี่ย เดี๋ยว แกถึงแล้วแกถึงฐานมาแล้วฐานไอ้พวกนี้ฐานของไอ้ พวกนี้เราก็ถึงแล้ว เราต้องดูลาดเราก่อนด้วยถ้าเราไม่ดูลาดเราคือเราไปไม่ได้แน่นอนอะ ใกล้ถึงแล้วอันนี้คือความฝันนะ เอาพอจะไปก็เท่านั้นแหละครับ อุ้ยโล่งโจ้งไปเลย โคตรเกรียนอ่ะปิดประตูแม่ง เฮ้ยตุยตุยตุยเอามาสิเพื่อน นายจะไหวเหรอ ลูกคุมมาแล้ว เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยจะขึ้นพอดีเลยแล้วตายนะจังงั้นนะจะได้จัง เสียสามอะมาแล้วเมื่อไหร่ไอ้นี่จะจบเกมสักทีเนี่ยแล้วไอ้พวกนั้นก็จะตายแล้วไง อยากชนะจังเลย เอ้าเหลืออันเดียว เอ๊ะ50ตั้ง2อันก็พอ เพื่อความเกรียนนะครับ เกรียนใส่กะเพรานะฮะ ใส่กะเพราแบบโคตรเกรียนอะใส่กะเพรานะฮะ ในการให้เราเอาบล็อกเนี่ย <laughs> แบบไม่ได้ทำมาหากินดีอะ เขาดู จากเกรียนนะ ระเบิดแล้วก็ตามด้วยไอ้ นี่ฮะอะไรวะ เพื่อนเราตายเยอะมากเลย เฮ้ยเอ็งจะลอยไปถึงไหนเนี่ย ไม่ต้องลอยหรอกไปตะ ไม่ผิดใช่ไหม มันหวังว่ามันคงไม่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหม แล้วเราก็ ตายเหมือนเดิมครับใช่ไอ้นี่ยังไม่ได้เลย <laughs> ตั้งสติ แป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็คือ เป็นไงเดี๋ยวอ๋อเนี่ยข้ามเวลามาดีกว่าลืมตัวไปเลย แล้วก็เชิญอัญเชิญนะ เรียบร้อยเลยนะอ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวตก นึกว่าจะตกอะ ดีนะยังไม่ตกถ้าตกแล้วก็มีแบบมีตุยแน่นอนอะ ตุยใช้แทนคำว่าตาย เดี๋ยวปีนขึ้นไปดีกว่าปีนไปรอบสังหารอะ แล้วกูจะเป็น spy อะ spy เรียบร้อยนะขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เอา <laughs> สุดยอดเลย อยู่ดีก็ตายสุดยอดเลย บินขึ้นมาแล้วก็ตายฮะ เสียเวลาชีวิตมากเลย รู้สึกว่าตัวเองแบบ เสียเวลาชีวิตว่าไหม รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวอะ ทำอะไรมันก็ล้มเหลวไปหมดอะ น่าเบื่อ จบเกมซะละ โอเคขอ ลาท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ผมขึ้นบนอากาศได้ เห็นไหมขึ้นไปสูงมากเลยน่ะ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้โห ก็จะได้คลิปที่